สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ดิฉันกลับมาแล้วค่ะ ดิฉันกลับมาดูดวงให้ทุกท่าน เมษา พาเพลิน เอาอีกแล้ว เมษานี้ถือว่าเป็นปีใหม่สำหรับคนไทยทุกคนนะคะ ดวงของเราจะเปลี่ยนกันอีกทีหนึ่งช่วงเมษาทุกคนทุกท่านก็ รู้อยู่ใช่ไหมคะ วันนี้ดิฉันเป็นตัวแทนของราศีตุลนะคะ ราศีตุลทุกท่าน ข้าพเจ้าขอจับว่าราศีตุลเนี่ยช่วงช่วงปีเอ่อช่วงเดือนนี้หรือว่ารวมๆแล้วบางคนก็ชิงเป็นสามเดือนเลยนะเออ ว่า ท่านจะมี ชะตาชีวิตเป็นอย่างไรหรือคุณจะได้ประสบพบเจอหรือมีแนวโน้ม ที่คุณจะเจออะไรบ้าง ชาวราศีตุลคะ ขอเป็นตัวแทนค่ะจับไพ่ให้คุณณบัดนี้ค่ะ คุณมีตำแหน่งของความเป็นผู้นำสูง นะคะ แม้ว่า แม้ว่าอะไร แม้ว่าอันตัวคุณเองเนี่ยจะรู้สึกว่าไม่มั่นคงนัก ในเดือนนี้ ทำไมทำไมถึงเป็นเช่นนั้น เดี๋ยวดิฉันมาไขความลับให้คุณค่ะว่าคุณราศีตุล ในความวิตกกังวลของคุณแล้วลึกๆอ่ะ มันเป็นเรื่องมันเป็นเรื่องอะไรกันแน่ ลอยลำแล้วจ้ะ ไพ่บางอันขึ้นมาดิฉันก็เลยต้องแจ้งเลยว่าแม้ความคิด หรือว่าความฝันลึกๆของคุณ อยากจะ อยากจะเปลี่ยนอะอยากจะ เอางี้ค่ะมา มาใกล้ๆกันนะคะ คุณมีมาตรของการเป็นผู้นำที่ดี ช่วงนี้ แม้ว่าคุณจะทำอะไรแม้ว่าคุณจะรู้สึกยังไงนะภายนอกของคุณยังดูดีอยู่คุณอย่าได้กังวล โอเค คุณไปเจอเรื่องราวอะไรมา ก็ตาม ทำให้จิตใจคุณหวั่นไหวทำให้อารมณ์คุณแบบ อาจจะ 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 เขาเรียกว่ากระทบจิตใจคุณเล็กน้อยอ่ะมันเป็นเรื่องที่คุณจัดการได้ เพราะว่าภายนอกยังไงคุณก็ยังดูดีอยู่ คว้ากางเกงยีนสักตัวสูทสักตัวมาใส่ก็จบ คุณสามารถพรีเซนต์งานหรือเอ่อแสดงท่าทาง ที่มั่นคงนั้นให้คนอื่นๆยังเห็นได้ว่าคุณเข้มแข็ง คุณเอาอยู่แล้วคุณยังเป็นผู้นำที่ ที่ยอดเยี่ยมอยู่ แม้อะไรแม้ในใจคุณช่วงนี้อยากจะ อยากจะ เปลี่ยนแปลงตัวเองอะอยากจะผันตัวเองอยากจะมี มีความรู้สึก ความรู้สึกถึงอะไรรู้ไหมความรู้สึกอยากจะกอด กอดเงินทองอะ ค่ะมาต่อกันเรื่องของเรื่องก็คือ คุณตุลคะคุณ คุณรู้สึกว่างานของคุณเนี่ยมัน มันไม่สร้างความอิ่มอกอิ่มใจอะไรหรือเปล่าหรือการเป็นอยู่ชีวิตคุณอยากจะเปลี่ยน เปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างอะแต่คุณแค่คิดอยู่มันอยู่ในความคุ้นคิดคุ้นคิดของคุณถามว่าจะเปลี่ยนแฟนเปลี่ยนสาไหมไม่นะคะเพราะว่าสาดีแฟนดีเอ่อเรื่องของครอบครัวดีและตอนนี้คุณกำลังจะ happy ending คุณจะมีความ รู้สึกนึกคิดลึกๆภายในใจว่า เอ่อ หาคำตอบให้กับ ตัวเอง เดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณจะขมวด ความรู้สึกทั้งด้านด้านของการงานคุณจะคิดถึงเรื่องการงานแล้วก็เงินที่มีในกระเป๋า คุณอยากจะออบกอบออบโอบอุ้มเงิน เยอะๆอยากจะมีเงินเยอะๆความรู้สึกนะ ดิฉันมองเห็นอย่างนั้น เลยคิดว่าอ้าวเราอยากจะ ออกจากงานหรือเปล่า คือเราอยากจะ แบบเขาเรียกเป็นอิสระทางการเงินนะเวลานี้อายุน้อยๆอายุแบบว่าตอนนี้หรือเปล่าอย่างเงี้ย คุณกำลังคิดอยู่ เอ่อดิฉันบอกก่อนว่าคุณต้องทำนี้ต่อไปก่อนซึ่งทำอย่างนี้ก็คือทำงานปัจจุบันของคุณให้ดีก่อนเพราะฉันมองเห็นว่างานปัจจุบันปัจจุบันของคุณน่ะสร้างเงินมาเป็น มาเป็นประจำได้อย่างดีคือมันเป็นเงินคุณน่ะได้มาอย่างประจำประจำอยู่แล้วแต่ตอนนี้คุณกำลังมองถึงเงินก้อนใหญ่ๆ การเลี้ยงชีพในอนาคต นะคะซึ่งสำหรับบางท่านถ้าไม่ได้มองตรงนั้นคุณกำลังมองถึงความอิ่มเอมของตัวคุณว่าดิฉันจะมองไปเรื่องของ ครอบครัวสุขสันต์ บางท่านได้แต่งงานนะบางท่านก็จะมีครอบครัวที่ดีแล้วก็มีความอบอุ่นครอบครัวได้เจอกันหรือบางคน มีเกณฑ์ได้เจอคนคนที่ดีคนใหม่คนใหม่ๆเลยแหละ ทำให้จิตวิญญาณของคุณลุกโชนขึ้นมาอีกทีหนึ่งค่ะ และในสำหรับบางท่านแล้ว เอาไปทางเรื่องเงินนะเพราะดิฉันเน้นเปิด การงานอาชีพในในไพ่ เวอร์ชันนี้ คุณเนี่ยจะประสานความรู้สึกของคุณไว้กับ การเงินเป็นหลักซึ่งมันเลยโยงไปถึงอาชีพว่าอยากจะเปลี่ยน แล้วยังคุ้นคิดอยู่ ก็ขอให้คิดไปในสองทางนะคะคือทางแรกเนี่ยถ้าตรงนี้มันทำเงินให้คุณอยู่คุณทำไปก่อนอาจจะมีความ สับสนความฝืนใจหรือว่าความรู้สึกอยากจะพักอยากจะทิ้งมัน ช่วงนี้แหละเป็นช่วงที่ดี ถ้ามันมีเวลาหยุดวันว่างเนี่ย คุณไปเติมความรู้สึกของคุณหน่อย ซึ่งดิฉันบอกก่อนว่าคุณจะดำเนินอาชีพนี้ต่อไปก่อน และคุณก็จะไปเจออีกเวอร์ชั่นหนึ่งในตัวของคุณเองอ่ะ คุณจะไปเจอเวอร์ชั่นที่มันมันเปลี่ยนไปอ่ะ ทั้งในเรื่องของรายได้ เอ่อ ความต้องการจริงๆของชีวิต และความสุขของครอบครัว คุณจะใช้หลักของการ หลักของสัจธรรม หลักของพระศาสดาต่างๆนะ ที่คุณนับถือ คุณจะเอาตรงนั้นน่ะ มายึดเหนี่ยว มากขึ้น ดิฉันพูดรวมๆอย่างนี้ ถ้าไม่เข้าใจก็ไม่ว่ากัน แต่ว่าดิฉันก็มองแล้ว มันจะเป็นประมาณนั้นน่ะ สุดท้ายแล้วคุณจะเอาสัจธรรมชีวิตอะมาประกอบความจริงของคุณในชีวิตคุณที่เป็นอยู่อะ คุณจะได้รู้ตัวว่า จริงๆแล้วเนี่ย ไม่จำเป็นต้องไป คิดหาคำตอบว่าชีวิตต้องการอะไร ไม่จำเป็นต้องไปหาความจริงว่า เอ่อ เราสามารถที่จะ อนาคตเนี่ยเราจะเป็นยังไง เราจะได้เงินเยอะมามากขนาดไหน เราจะไปจะหาอะไรดี มันความขวนขวายอ่ะมันเป็นสิ่งที่ดีสำหรับคุณ เพราะว่าตอนนี้คุณกำลัง อ่า มีไฟแล้วก็รู้สึกว่าคุณกำลัง กำลังใช้ ใช้ความสมบูรณ์แบบของคุณอยู่ คุณอาจจะอยู่ใน อายุ perfection อย่าง สี่สิบห้าสิบ ช่วงนี้นะ มันเป็นช่วงของความ การ การ การปรับตัวเอง ปรับสถานะการเงิน การรู้สึกถึงเรื่องความมั่นคงในชีวิตในอนาคตว่า เออ แล้วถ้าฉันมีอายุที่มากขึ้น ฉันจะเป็นยังไงอย่างเงี้ย เอ่อ สุดท้ายแล้วในเดือนนี้คุณจะได้คุ้นคิดแล้วก็จบลงด้วยความรู้สึกว่า ฉันก็ดีอยู่แล้วนี่นา ฉันก็อิ่มเอมอยู่แล้วนี่นา ทำไมฉันไปต้องไปขวนขวายสิ่งนู้นสิ่งนี้สิ่งนั้น มันก็เลยทำให้คุณน่ะ ลิงก์กับ ลิงก์กับ คำ คำสั่งสอนของผู้หลักผู้ใหญ่ คำสั่งสอนของศาสดาต่างๆว่า เอาชีวิตหนอ ชีวิต มันก็คือการใช้ชีวิตนี่แหละ อายุเรามันก็ไปเรื่อยๆ ไปตามช่วงชีวิตของมัน ซึ่ง ซึ่งตรงนี้แหละ เราต้อง balance ชีวิต เออ ถ้าดิฉันพูดถึงคำว่าทางสายกลางก็คือประมาณนี้แหละ คนเรามันขึ้นขึ้นลงลงอ่ะ คนเรามันไม่ ไม่ ไม่เดินทาง ทางกลางได้ตลอดเวลา คุณเข้าใจนะ บางที ก็ อาจจะมีความดันทุรังสูงโดยไม่รู้ตัว นะเราก็ต้องไปวัดความดันบ้างนะว่าเรามีความดันทุรังสูงหรือเปล่าเราก็ลดลดลงมาหน่อย ตลกอ่ะ จ้าตลกตรงนี้คือมันก็เป็นดวงของดิฉันด้วยนะซึ่งดิฉันก็ไม่ได้ทายในจุดที่ดิฉันนั่งอยู่นะแต่รู้สึกว่าก็มีความสุขดี แต่อย่าแต่อย่าแต่อย่าชะล่าใจนะคะในความสุขของคุณเนี่ย มันอาจจะเป็นเรื่องว่า รอบตัวของคุณนั่นแหละ ที่ทำให้คุณน่ะ มีวันนี้อย่าลืมพวกเขา ลองหันไปหาไปหากลับลองกลับหันไปหาครอบครัวตัวเองดู หันกลับไปหาคนที่คุณรัก หรือ เพื่อนร่วมงานที่ดีต่างๆเนี่ยลอง หันกลับมาหาเขา คุณไม่ได้อยู่คนเดียวได้ในโลกนี้นะคะคุณจะต้องมีครอบครัวมีคนรอบข้าง แล้วมีคนที่คุณได้รู้จักซึ่งคนเหล่านั้นเป็นกัลยาณมิตรคุณได้อย่างดีเลย ไม่จำเป็นต้องมานั่งคุ้นคิดคนเดียวค่ะเรื่องบางเรื่องเราก็สามารถปรึกษาปรึกษาคนอื่นๆได้ปรึกษา คนรอบข้างได้เขาเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ให้ตัวคุณนะ เออ การดำรงชีวิตของราศีตุลก็เป็นณบัดนี้คุณพอจะเข้าใจกันเนาะ นะคะ โดยรวมแล้ว นั่งอยู่บนแท่นของการงานอาชีพที่ดีอยู่ มีความมั่นคงอยู่คนอื่นมองคุณแล้วคุณ มีสถานะอยู่ นะคะไม่ว่าจะสถานะทางการเงินความเป็นอยู่ หรือว่าเอ่อเรื่อง เรื่องเรื่องอื่นใดคุณคนอื่นมองแล้วคุณเป็นคน ยังมี ยังมีฐานที่นั่งมั่นคงอยู่อะยังไม่ได้เป็นแบบ คนคนอื่นจะไม่ได้รู้สึกว่าคุณละลอยไม่ได้รู้สึกว่าคุณไม่มีจุดยืนคุณเป็นคนมีจุดยืนของตัวเองอยู่คนอื่นมองคุณ โอเค ส่วนตอนนี้คุณแค่รู้สึก สับสน ในจิตใจ สับสนเรื่องอะไรดิฉันรู้ไหมดิฉันก็พอจะเดาออกสับสนเรื่องว่าทำยังไงให้ฉันมีตังค์ให้ฉันมีเงินเก็บให้ฉันมีเอ่อเงินสดเยอะๆหน่อยในมือตอนนี้ได้ไหมใช่ไงคุณเอาเงินเข้าธนาคารคุณจะมีเงินสดได้ยังไง แต่คุณเอาออกมามันก็หายใช่ไหมตอนนี้ต้อง balance ชีวิตค่ะ balance ชีวิตในเรื่องของถ้าอาชีพของคุณมันสร้างอาชีพดี อยู่แล้วคุณ คุณแค่อยากจะ คุณแค่อยากจะเปลี่ยนเฉยๆแต่ มันก็เป็นช่วงความเบื่อหน่ายของอาชีพนะแต่คุณมองถึงรายได้ที่มั่นคงของคุณก่อนว่ามาจากทางไหนอันนี้ใช้เหตุผลดูนะคะ สุภาพสตรีทั้งหลายอย่าใช้ใช้อารมณ์นะเวลาเราจะตัดสินใจอะไร ดิฉันก็อธิบายยากแต่ผู้หญิงอะชอบทำตามอารมณ์ แต่ถ้าเรื่องปากท้องและลูกลูก และลูกอะโดยเฉพาะลูกอะนะ เราก็จะใช้เหตุผลเป็นที่ตั้งค่ะอันไหนได้เงินก่อนคุณทำก่อนแล้วก็หาความลำดับความสำคัญดีๆเพราะว่าช่วงนี้เรื่องเอ่อเงินทองอะเป็นเรื่องใหญ่เนาะแต่จริงๆแล้วความ ความรู้สึกของคุณราศีตุลน่ะที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นมันก็คือความสุขอะ ความสุขทั้งของคุณเองแล้วก็คนรอบข้างอะคุณแคร์คุณแคร์คุณแคร์ถูกต้องคุณแคร์ตัวเองใช่แล้วก็คุณก็แคร์คนรอบข้างด้วย แล้วเดือนนี้มันก็จะมีความสุขทั้งสองด้านเลยทั้งตัวคุณก็มีความสุขคนรอบข้างก็มีความสุข อ่า ส่วนคนโสดคนอะไรก็จะมีอะไรใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนะบางคนจะจะมีบ้านใหม่บางคนจะมีครอบครัวใหม่หรือแต่งงานค่ะ โดยรวมก็ประมาณนี้แล้วสุดท้ายแล้วเดือนนี้คุณจะค้นพบตัวคุณว่า คุณกำลังเดินอยู่อยู่ในคำสอน คำสอนสักคำหนึ่งอะ แล้วแต่คุณจะไปเจอนะคุณเข้า ดูฟีดดู Facebook ดู การ โฆษณาหรือว่าคุยกับใครบางคนคุณจะได้ไอเดียคุณจะได้ไอเดียบางอย่างอะมาปักหมุดไว้ว่าต่อจากตรงเนี้ยต่อจากเดือนเมษาเนี้ยที่จะเป็นเมษาไทยเมษาปีใหม่ไทยเนี่ย คุณจะปักหมุดชีวิตว่าคุณจะตั้งอยู่ในความ ความเป็นความเป็นแบบไหนแต่แน่นอนว่ามันเป็นทางบวกแล้วก็ทางเจริญ ดิฉันขอเป็นกำลังใจให้ นะคะ ความสับสนของคุณจะหายไปแล้วคุณจะเริ่มต้นใหม่ ในชีวิตที่ดีแล้วดีกว่าเดิมด้วยเพราะว่า คุณมีเป้าหมายแล้ว คุณจะเริ่มมีเป้าหมาย บางอย่างในชีวิต แล้วเป้าหมายนั้นน่ะมันไม่ไม่ได้ไม่ได้ไปเป็นเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่เหมือนเหมือนการ การสร้างอะไรบางอย่างนะแต่มันเป็นเป้าหมายในใจคุณน่ะเป้าหมายเริ่มที่ใจของเราก่อนแล้วมันจะแผ่ไปไกลๆเลยแต่ตอนนี้เราจะต้อง เราจะต้องนิ่งๆทบทวนและ ดูความรู้สึก ขอบคุณมากนะคะแล้วติดตามกันต่อเนาะในเดือนหน้าสวัสดีค่ะ